ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับอาจารย์ดร.ภควัฒน์นะครับวันนี้จากบ้านหมอต้นไม้เขาใหญ่ปราจีนบุรี วันนี้เรามีผู้ป่วยหนึ่งราย นะครับคือ เจ้าเสน่ห์จันทร์บุษราคัม นะครับจากคุณพี่อะไรนะครับ จากคุณ
ปทุมค่ะ
พี่ชื่อ
อ๋อโป้งฮะ
พี่โป้งจากแล้วก็พี่อะไรครับ
พี่โป้ง จาค่ะ
พี่จาจากปทุมธานีได้นำน้องบุษราคัมมาหาอาจารย์นะครับเพื่อที่จะดูแลรักษาเพราะว่าน้องเองก็มีค่าตัวพอสมควรนะครับแล้วก็ดูแล้วน้องไม่ได้ป่วย อะไรมาก แต่น้องขาดสารอาหาร น้องมีเชื้อราติดปลายใบนิดหน่อย นะครับแล้วก็ ดูน้องยังซีดน้องซีด นะครับดูด้วยตาเปล่าก็คือโรคซีด ซีดนี่เป็นโรคนะครับ โรคซีด แล้วก็ต้องไปดูระบบรากก่อนว่าระบบรากน้องจะเป็นยังไงอาจารย์ขออนุญาตรื้อน้องนะครับโอเคครับ ใกล้ๆครับผมเดี๋ยวเราจะทำการรื้อน้อง เข้ามาดูใกล้ๆครับพี่จาใช่ไหม พี่จากับพี่ป้อมมาดูกับน้องใกล้ๆได้เลยครับ โอเค อ๋อแต่ต้อง
อืม
จะได้เห็นไงครับว่าทำไมเพราะอะไร ทำไมน้องถึงเป็นแบบนี้
ลากไปแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์
ต้องเดี๋ยวต้องดูก่อนครับ ต้องดูก่อนว่าเขาเป็นยังไง ไม่นะได้อยู่ ขอฟังเสียงก่อน ไม่มีกรวง ได้ครับผมรอด แต่น้องยัง รากน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากตาน้อง โอเค ไปแล้ว ไปแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะ ด้วยสายตา
ใช่ครับ
น่าจะโดนเชื้อราไปแล้วข้างล่าง
ไปแล้วนะครับจับดูได้ครับจะฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็จับน้องได้ เราต้องล่อรากใหม่เลยนะครับเนี่ย เช็ดให้แห้งครับผมถูมือให้แห้งก่อน จะได้มาดูจะได้ศึกษาว่าครั้งหลังจะได้เข้าใจกับน้อง ครับผมจะมาบีบน้องดูก่อนครับผม เดี๋ยวดู
อืมค่ะ
ใช่ จะตัดนะ หายไปแล้ว
เน่าจริง
อืม ไปแล้วค่ะรากนี้
ทำให้น้องซีดเพราะว่าน้องไม่มีอาหาร นะครับตอนนี้น้องไม่มีอาหารเสร็จแล้วทำให้หน่อเนี่ยอีกหน่อหนึ่งที่เกิดขึ้นมาก็ล้างกันไปด้วยแล้วก็อีกหน่อนี้อีกตอนนี้มี3หน่อเลยเห็นไหม
ค่ะ
มี3หน่อนะครับแล้วก็ตัวนี้พี่ก็เลยที่เข้ากลางใบแล้วหาคลอโรฟิลหาอาหารไม่ได้แล้วเขาก็เลยจะต้องตอมใจกันนะถ้าอยู่สักอาทิตย์หนึ่งน้องกลับดาวนะครับ ถ้าอยู่อาทิตย์หนึ่งน้องกลับดาว นะเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ขออนุญาต ฆ่าเชื้อแล้วครับ แล้วก็จะทำการ แช่น้อง ใน ถ้าอันเล็กอย่างนี้ต้องเอาอันเล็ก พี่ชื่ออะไรนะครับ
ๆป่ง
อาจารย์ขออนุญาตเดินไปถือ หยิบจาน
อาจารย์
โอเคจานนะฮะนี่คือน้องบุษราคำ บุษราคำที่ มันให้จานถัดรองครับผม ถัดรองสีขาวครับ บุษราคำตอนนี้ฆ่าเชื้อแล้วน้องไม่มีรากนะครับน้องไม่มีรากแล้วแล้วก็แต่ว่าเพลินว่าน้องมีทั้ง3หน่อถามว่ารอดไหมรอด ใช่ครับผมรอดแน่นอน
โอเค
ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะทำการแช่น้ำยาสูตรพิเศษ นะครับที่พิเศษจริงๆพิเศษภายใน20นาทีจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ที่เราแช่ลงไปเลยนะครับ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงทันทีเลย ขอเวลาแค่20นาที กับการ ให้น้อง อาหารแล้วก็สารอาหารพร้อมกับยาเข้าไปสู่กระแสเลือดน้อง ขอเวลา20นาทีแช่น้องไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวเราให้กลับมาติดตามตอนที่เราแช่เสร็จแล้ว20นาทีถัดจากนี้ครับผม
โอเคครับ
ครับผมมาดูใกล้ๆครับผมเมื่อกี้ใบสีขาวหรือสีเขียวตอนมา
ซีดขาวขาว
แล้วตอนนี้เป็นไง
เขียวขึ้น
สดชื่นขึ้นเลย
เขียวไหมครับ
ค่ะ
ดู
นางอารมณ์เปลี่ยนเลย
ใช่ครับผมดู เราแม้กระทั่งก้านนะครับแม้กระทั่งก้านด้วย แล้วก็หน่อด้วยเห็นไหมครับ เขียวขึ้นมาทันที อยู่นี้น่าจะรอดแล้ว แต่ยังไม่มีรากสักก้าน เพราะว่ารากเขาเน่าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงดินปลูกนะครับมาดูครับผม
เขาได้กิน
อาหารที่ดีครับผมใช่เราลงดินปลูกนะครับเวลาฝังน้องอย่าฝังลึกมากนะครับแล้วก็ให้เขาอยู่ประมาณ
อาหาร
พอดี เวลากบก็ต้อง ดูมาดูสีสันน้องตอนมากับตอนจะกลับนะครับ ต่างกันไหมเอ่ย
ต่างกันมาก
ใบเขาอิ่มน้ำเลยนะ
นี่คือ เสน่ห์จันทร์
อิสระ
บุษราคัมนะครับ ของคุณพี่อะไรนะครับ
พี่ปอง
จ้า
พี่จากับพี่
โป้ง โป้ง
โป้งพี่จากับพี่โป้งจากปทุมธานีนะครับ ได้เดินทางมาเอาน้อง เสน่ห์จันทร์ บุษราคัมมาให้อาจารย์ดูแล อ่ะโอเคเอามาดูใกล้ๆครับผมซูมดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้น้องเริ่ม สุขภาพกลับมาแข็งแรง ดูเขียว ดูจะรอด ดูรากจะเดิน แล้วก็น่าจะไม่กลับดาวแล้ว ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของนะครับพี่จากับพี่โป้ง
จ้ะ
นะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์ บุษราคัม
บุษราคัม
นะครับ โดยการรักษาโดยอาจารย์ดร.ภควัฒน์นะครับ จากบ้านหมอต้นไม้เขาใหญ่ปราจีนบุรี ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพต้นไม้โทรหาอาจารย์ได้ที่ 0887774310 ได้ 24 ชั่วโมง แล้วก็สามารถพาน้องมาแอดมิดได้ที่นี่ทุกเมื่อ นะครับยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรที่มีอุดมการณ์ในการเลี้ยงไม้ด้วยกัน ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ